สวัสดีครับท่านผู้บริหารยุคใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ในคลิปนี้ก็จะนำเสนอเรื่องในส่วนของการใช้โปรแกรม LDCAD เพื่อที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับข้อมูลในการปรับปรุงระบบจำหน่ายแรงต่ำและหม้อแปลง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาแรงดันไฟฟ้าตกนะครับตามข้อสั่งการท่านผู้ว่าการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งปัจจุบันกพเราก็ใช้โปรแกรม LDCAD นะครับเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการที่จะวิเคราะห์ในครับในระบบจำหน่ายที่มันมีปัญหา ซึ่งความสามารถของโปรแกรมดังกล่าวเนี่ยก็จะสามารถที่จะ วิเคราะห์ข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องนะครับในส่วนของ power analysis ทั้งข้อมูลการจ่ายโหลดของหม้อแปลงนะครับ ทั้ง ในส่วนของจุดที่เกิดปัญหาแรงดันไฟฟ้าตกนะครับ เห็น หม้อแปลงเครื่องที่มีกระแส imbalance สูงนะครับ แล้วก็จะให้ข้อมูลของระยะทางแรงต่ำของมิเตอร์ลูกสุดท้ายที่มีระยะทางไกลสุดเพื่อที่จะช่วยให้แต่ละการไฟฟ้าสามารถที่จะใช้ในการตัดสินใจในการที่จะ ในการปรับปรุงในส่วนของทั้งหม้อแปลงและแรงต่ำนะครับ ในส่วนของการจำลองระบบไฟฟ้าของโปรแกรม LDCAD นะครับเขาก็จะสามารถที่จะใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องในเรื่องการ balance phase นะครับ การหาจุดติดตั้งของหม้อแปลงที่เป็น center load ให้มันเหมาะสมนะครับ เราสามารถที่จะใช้ LDCAD ในการที่จะวิเคราะห์ทั้งในส่วนของการ การติดตั้งหม้อแปลงเสริม การเพิ่มขนาดหม้อแปลงนะครับ แม้กระทั่งการปรับปรุงระบบจำหน่ายแรงต่ำโดยใช้โปรแกรม LDCAD ในการ simulate ดูว่าหลังจากที่เราจะวางแผนในการแก้ไขตามนี้นะครับ ผลออกมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถแก้ไขปัญหาไฟตกได้ไหมนะครับ ลดหน่วยสูญเสียได้ไหมนะครับผม ซึ่งโปรแกรมดังกล่าวนะครับ ก็จะช่วยในการบริหารจัดการในงานหม้อแปลง นะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งก็จะแก้ไขแล้วก็ป้องกันทั้งในส่วนของการที่จะแก้ไขไม่ให้เกิดหม้อแปลงชำรุดเสียหายจากการใช้งานเกินพิกัดนะครับ หรือว่าบริหารจัดการสำหรับหม้อแปลงที่จ่ายโหลดไม่เหมาะสม อาจจะจ่ายโหลดน้อยก็นำสามารถที่จะใช้นำไป ติดตั้งจุดอื่นให้มันเหมาะสมได้นะครับ แล้วก็โปรแกรม LDCAD ยังช่วยในการที่จะพิจารณาในเรื่องของการย้ายเฟสของมิเตอร์นะครับ เพื่อออกใบสั่งงาน พี เอ็ม Order เพื่อไปเข้ากิจกรรมงาน balance phase ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ยังสามารถตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ความถูกต้องหรือความไม่สมบูรณ์ของข้อมูลในระบบ จี ไอ เอส นะครับ ถ้ารันออกมาแล้วเนี่ยถ้ามีจุด node จุดไหนหรือว่ามีการจ่ายที่เป็น loop นะครับ ในส่วนของระบบจำหน่ายแรงแรงต่ำหรือหม้อแปลงนะครับ ถ้ามี error ต่างๆ ก็สามารถที่จะชี้จุดที่เกิดปัญหาได้ แล้วก็นำไปสู่การกระบวนการแก้ไขให้มีข้อมูลที่มันถูกต้องได้นะครับ เมื่อเราสามารถที่จะใช้ วิเคราะห์นะครับ ในการที่จะย้ายจุดติดตั้งมิเตอร์นะครับ หรือว่าจุดติดตั้งหม้อแปลงที่เราจะเสริมเข้าไปนะครับ โดยเฉพาะข้อข้อมูลของ phase meter เนี่ย เมื่อเราใช้ LDCAD ในการที่จะ simulate เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะ export ออกมาเป็นไฟล์ Excel นะครับ หรือเป็น shape file นะครับ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกลับไปอัปเดตข้อมูลในระบบ จี ไอ เอส ให้เป็นปัจจุบันได้นะครับ ข้อมูลที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการใช้โปรแกรม LDCAD นะครับ ก็ก็จะมีในสองส่วนก็คือส่วนของข้อมูลในระบบ จี ไอ เอส ด้วย แล้วก็ฝั่ง ไอ เอส ยู ซึ่งเราก็จะได้ในส่วนของ billing นะครับได้ได้หน่วยการใช้ไฟมาทั้งหมด สิบสอง เดือน เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการที่จะช่วยวิเคราะห์นะครับในการคำนวณนะครับว่า หม้อแปลงที่มันจะ overload เนี่ยนะครับเราอาจจะเป็นใช้ค่า peak หรือใช้ค่าโหลดโดยเฉลี่ยก็ได้ เพื่อที่จะเป็นตัวแทนในการที่จะวิเคราะห์ของระบบจำหน่ายไฟฟ้าได้นะครับ มาดูนี่คือเป็นภาพก่อนและหลังการ run load flow โดยใช้โปรแกรม LDCAD นะครับ ฝั่งซ้ายนี่เป็นภาพก่อน run load flow นะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นนะครับเป็นเป็นภาพหลังที่หลังจากที่มีการ run เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะแสดงค่า มี node มีกิ่ง มีกราฟิกต่างๆ ให้เห็นว่าถ้า run ออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นจุดต่างๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อโปรแกรมก็จะชี้ให้เห็นว่าจุดไหนที่มันมี error ก็สามารถที่จะแก้ลงไปแก้ไขในจุดที่มัน error ได้ในระบบ จี ไอ เอส นะครับ หลังจากที่เรา มีข้อมูลครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับ หลักๆ อย่างตอนนี้ที่ในส่วนของทางทีมงานกองวิศวกรรมเรากำลังทำก็คือว่านะครับ ทีมงานที่กองวิศวกรรมเราจะ run ข้อมูลหม้อแปลงของ พี เอ ทั้งหมดในพื้นที่ของเราทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าเครื่องนะครับ โดยการ run ข้อมูลออกมานะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือจะได้ข้อมูลของเปอร์เซ็นต์การจ่ายโหลดของหม้อแปลงในภาพรวมของทั้งเขตเรานะครับ ว่าแต่ละเครื่องจ่ายโหลดเท่าไหร่ มีโวลต์ drop ไหมนะครับ มีกระแส นะครับ ในแต่ละเฟส เฟส A เฟส B เฟส C เพื่อที่จะมาคำนวณกระแส unbalance นะครับ แล้วก็จะโชว์ด้วยว่า ค่าพลังงานนะครับในในเดือนที่เข้าดึงมาจาก billing นะครับหม้อแปลงในแต่ละเครื่องที่มันมีการ peak load เนี่ยมันช่วงเดือนไหนนะครับ แล้วก็ยังจะแสดงจุดต่ำสุด จุดใกล้สุดของมิเตอร์นะครับ ของหม้อแปลงในแต่ละเครื่องด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถมาใช้เป็นข้อมูลในการชี้เป้านะครับลำดับความสำคัญในการที่จะจัดทำแผนงานในการแก้ไขนะครับ ว่าจุดไหนเราจะไปปรับปรุงในการปรับปรุงเฉพาะแรงต่ำในการเพิ่มเฟสไหมเพิ่มขนาดสายไหมนะครับ หรือว่าจุดไหนถ้ามีถ้ามีระยะทางไกลเกิน แล้วก็มีโวลต์ drop แล้วก็จะพิจารณาในส่วนของการติดตั้งหม้อแปลงเสริมเป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขไม่ให้เกิดข้อร้องเรียนในไฟฟ้าตกในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราสามารถยังใช้โปรแกรม LDCAD ในการวิเคราะห์นะครับ ระบบแบบ growth rate ก็คือเราสามารถที่จะใช้ในการที่จะ วางแผนเป็นโครงการระยะยาว ห้า ปีนะครับ เพื่อให้ครอบคลุม ใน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 แผนงานในแต่ละโครงการนะครับ โดยใช้ growth rate นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกำหนดเป็นลายหม้อแปลงหรือเป็นภาพรวมของทั้งเขตได้นะครับ เพื่อที่จะคำนวณว่าเมื่อเรา วางแผนในการจัดทำโครงการ เช่นคปจสองเนี่ยเราจะทำกัน ห้า ปี เราก็สามารถใช้ LDCAD ตัวนี้ run ไว้ล่วงหน้าไว้เลย ห้า ปีว่าหม้อแปลงเครื่องไหนที่นะครับ น่าจะ overload ในช่วง หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี เพื่อที่จะได้จัดทำแผนงานในการเพิ่มขนาดหรือเสริมหม้อแปลงให้สอดคล้องนะครับ ในตามอัตราการเจริญเติบโตของโหลดได้นะครับ เสร็จแล้วยังสามารถที่จะ ช่วยให้เราพิจารณาหาจุดที่มันเหมาะสมในการที่จะจุดติดตั้งของมิเตอร์ใหม่ได้นะครับซึ่งเราก็จะ ในโปรแกรมดังกล่าวนะครับก็จะ วิเคราะห์ในส่วนของความคุ้มทุนด้วยนะครับความคุ้มทุนว่ามันเหมาะสมไหมในการที่จะปรับปรุงเสริมหม้อแปลงนะครับแล้วก็หาจุด ความเหมาะสมในการที่จะดำเนินการการย้ายเฟสด้านแรงต่ำของมิเตอร์เราด้วยนะครับ แล้วก็ผลในการในการปรับปรุงภาพรวมนะครับเราก็จะ ในการที่เราใช้ แอล ดี วิเคราะห์ LDCAD วิเคราะห์นะครับเราก็จะ มีข้อมูลก่อนและหลังในการปรับปรุงด้วยนะครับให้ให้รู้ว่าหลังจากที่เราวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยเราจะ ได้ข้อมูลออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับตามที่ที่เราเห็นนะครับ ในส่วนของการปรับปรุงแบบบูรณาการนะครับเราสามารถที่จะใช้ polyline หรือว่า polygon ในครอบในจุดของ จุดพื้นที่ที่เราต้องการที่จะปรับปรุงในภาพรวมซึ่งอาจจะครอบคลุมการจ่ายไฟของหม้อแปลงสามเครื่องอย่างตัวอย่างนี้นะครับเราเห็นโหลดว่าหม้อแปลงมีสามเครื่องแล้วปัจจุบันก็จ่ายโหลดค่อนข้างจะสูงโดยเฉพาะลูกสองร้อยห้าสิบนะครับเราสามารถใช้ LDCAD ในการบริหารจัดการเพื่อที่จะ ใช้พิจารณาว่าจะติดตั้งหม้อแปลงเสริมจะเพิ่มยังไงนะครับในแต่ในแต่ละ จุดในแต่ละเครื่องแล้วก็ยังสามารถที่จะตัดจ่ายแรงต่ำให้สอดคล้องกับการจ่ายโหลดของหม้อแปลงในแต่ละเครื่องได้ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยก็จะถูกนำส่งขึ้นไประบบ จี ไอ เอส นะครับตอนนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูในส่วนของหลังจากที่เราวิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับในภาพรวมของเขตเราเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างนะครับตอนนี้ในเวลาที่เรารันข้อมูลจาก LDCAD ออกมานะครับในเขตพื้นที่ชหนึ่งเรามีหม้อแปลงในพื้นที่รับผิดชอบที่เป็นหม้อแปลง พี เอ ทั้งระบบหนึ่งเฟสและสามเฟสนะครับก็ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ด เครื่องนะครับซึ่งตอนนี้ณวันนี้นะครับวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาเราก็สามารถที่จะใช้โปรแกรม LDCAD นะครับรันข้อมูลนะครับได้ทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เครื่องก็พบว่ามีหม้อแปลงนะครับที่สถานะที่เป็น normal ก็คือว่ามีความถูกต้องในระบบ จี เอส นะครับทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย สามพันเจ็ดร้อย กว่าเครื่องนะครับแล้วก็มี imperfect imperfect ก็คือว่ามีข้อมูลใน จี เอส ที่มัน ไม่ถูกนะครับซึ่งทางทีมงานที่เกี่ยวข้องนะครับทางกองวิศวกรรมนะครับแผนกแผนที่นะครับก็จะร่วมกับการไฟฟ้าหน้างานด้วยบางส่วนก็จะมีน้องๆเทรนเนอร์ของแต่ละการไฟฟ้าช่วยกันในการแก้ไขเพื่อให้สามารถที่จะรันให้ครอบคลุมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ฝั่งขวาในสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือว่าหลังจากที่เรามีหม้อแปลงที่อยู่ในสถานะ normal นะครับแล้วผมก็ได้นำในส่วนของนะครับหม้อแปลงมาส่งที่เป็น imperfect code ศูนย์สาม ซึ่งได้หน่วยมาถูกต้องแต่ว่าแค่ว่าการเชื่อมเฟสอาจจะไม่ถูกนะครับเพื่อที่จะรีบนำมาใช้งานก่อนนะครับเพื่อที่จะมาจัดการในส่วนของบางจุดที่หม้อแปลงอาจจะ overload นะครับเพื่อที่จะมาวางแผนในการแก้ไขต่อไปได้นะครับถ้าดูจากหน้าตาของ dashboard ตรงนี้เราก็จะเห็นว่านะครับในภาพรวมของทั้งเขตเราเนี่ยมีหม้อแปลงที่เราสนใจ สี่พันหกร้อย กว่าเครื่องนะครับก็พบว่ามี volt drop อยู่ทั้งหมด สามร้อยสอง เครื่องนะครับมี overload อยู่ เก้าร้อยหกสิบ เครื่องมี imbalance ประมาณ สามพัน กว่าเครื่องงั้นจุดสำคัญในการลำดับความสำคัญในครั้งนี้นะครับตาม นโยบายท่านผู้ว่าการแล้วก็ข้อสั่งการนะครับของท่านเขตนะครับท่านฝ่ายนะครับก็เน้นหนักก็คือว่าแต่ละการไฟฟ้าเราพุ่งเป้านะครับไปที่ในส่วนของที่ที่เกิดแรงดันไฟฟ้าตกไปสายเพื่อที่จะมาสำรวจออกแบบเพื่อจัดทำงบประมาณตามคปจสองเพื่อปรับปรุงต่อไปนะครับแล้วก็ด้านล่างขวามือนะครับก็จะเห็นว่า ในภาพของรวมของเราตอนนี้ในงานที่เราพบว่า สี่พันหกร้อย กว่าเครื่องก็มีงานที่มีการสำรวจอนุมัติไปเบื้องต้นแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าเครื่องนะครับมีสำรวจมาเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างก็ประมาณสักสองร้อยสี่สิบเครื่องนะครับส่วนที่รองงบประมาณอยู่นะครับซึ่งก็คาดว่าจะได้รับอนุมัติงบเร็วๆนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกเครื่องก็อยู่ในส่วนของภารกิจของแต่ละการไฟฟ้าที่ต้องเร่งรัดในการที่จะไปวางแผนในการสำรวจออกแบบก็รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เครื่องนะครับนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆนะครับที่ที่เป็นข้อมูลสำคัญที่จะช่วย ลำดับความสำคัญในการตัดสินใจในการออกไปทำงานนะครับผม อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ dashboard นะครับผมก็จะมาโชว์หน้านี้หน้านี้จะสำคัญนิดนึงให้เห็นในภาพรวมว่าหลังจากที่เรามีการวิเคราะห์เสร็จแล้วจะนำไปสู่กระบวนการในการปรับปรุงทั้งในส่วนของหม้อแปลงหรือแรงต่ำเพื่อที่จะแก้ไขแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแรงดันไฟฟ้าตกนะครับก็จะเห็นว่าสำหรับกราฟแท่งที่เป็นสีเขียวเข้มนะครับนี่คือการไฟฟ้าที่มีงานเกิดขึ้นละนะครับมีการอนุมัติงานไปหน้านี้ละก่อนหน้านี้ละทำงานเชิงรุกไปแล้วนะครับได้รับอนุมัติงบงบประมาณแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับก็บางงานก็น่าจะจ่ายไฟเร็วๆนี้นะครับแล้วก็มีแถบสีเหลืองเล็กๆงานนี้ก็คือหลายๆการไฟฟ้าก็มีการดำเนินการก่อสร้างและเสร็จบางส่วนละพร้อมที่จะปิดงานนะครับเตรียมจ่ายไฟละนะครับผมเตรียมจ่ายไฟละนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีแดงนะครับสีแดงเข้มตัวนี้ก็คือเป็นงานที่แต่ละการไฟฟ้าจะต้องจัดทำแผนโดยเร่งด่วนละนะครับเพื่อที่จะ การสำรวจออกแบบนะครับงานในพร้อมก็สามารถที่จะจัดส่ง มาของงบประมาณที่กองวิศวกรรมได้ทันทีนะครับโดยพิจารณาความสำคัญก็คืองานโวลต์ drop เป็นอันดับหนึ่งนะครับที่จะต้องดำเนินการแก้ไขโดยเร่งด่วนแล้วก็ในส่วนของงานที่จะแก้ไขหม้อแปลงจะหลุดเกินพิกัดก็จะเป็นอันดับถัดไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่จะนำไปสู่ขบวนการในการที่เราจะสามารถแก้ไขนะครับแล้วก็ ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแรงดันไฟฟ้าตกในเขตพื้นที่กวชหนึ่งของเราตามข้อสั่งการท่านผู้ว่าการนะครับในส่วนของคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ